ท่าน แต่ปรากฏว่ามาเพียงท่านเดียว ดังนั้นค่ะมาท่านเดียว ดังนั้นดิฉันก็จะขอใช้เวลาช่วงที่ว่างอยู่ ก็จะขอใช้เวลาว่าเราจะมีบรรยายพิเศษจาก อาจารย์สุนัยเลาหวิวัฒน์นะคะ จะกรุณามาบรรยายพิเศษให้เราฟังช่วงเวลาที่เหลืออยู่ วันนี้ ผู้ที่จะมาพูดแบบเตรียมตัว ในบทที่10ค่ะ เรื่องกำลังใจ คือเขาบอกกับดิฉันตรงนั้นแล้วไม่ได้จบ ดิฉันพอเดินมาถึงตรงนี้ ดิฉันก็ลืม คือไม่ได้ตั้งใจลืมนะคะ มันลืมไปเองนะคะ ค่ะ คือไม่ได้ตั้งใจลืม ไอ้คำว่าไม่ตั้งใจเนี่ยนะคะ ลูกน้องดิฉัน ทำของตกแตก โอ๊ยตายขอโทษ หนูไม่ได้ตั้งใจ ดิฉันก็บอกเขา ก็ตั้งใจสิ ตั้งใจหน่อย ของมันก็จะได้ไม่แตกนะคะ บางทีคำพูดภาษาไทยเราบางทีก็ กลิ้งไปได้เยอะแยะนะคะ วันนี้ เราจะมาพูดเรื่อง เราจะมาฟังเรื่องกำลังใจจากคุณจิรากิตติ์ แสงลีค่ะ บทที่10ค่ะ
ท่านพิธีกร มวลมิตรสโมสร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ แม้ว่าในชีวิตของเรานั้นจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ แต่ไม่วิเศษเท่ากับการได้กำลังใจ แม้ในชีวิต จะเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป ก็ไม่เสียใจเท่ากับการเสียกำลังใจไป ดังนั้นกำลังใจจึงเป็นสิ่งที่เป็นตัวแปร เป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับชีวิตของมนุษย์ มนุษย์เราจะลุกขึ้นสู้ได้ จะยอมแพ้ท้อถอยได้ ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งเดียว นั่นก็คือกำลังใจ เพราะชีวิตของมนุษย์นั้นมีทั้งอุปสรรค มีทั้ง สิ่งที่ไม่เป็นอุปสรรคถาโถมเข้ามามากมาย ดังนั้น พระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ท่านจึงบอกไว้ว่า ควรทำใจให้เป็นกลางๆ ไม่ยึดติดกับสิ่งที่เป็นทุกข์หรือเป็นสุขมากเกินไป ท่านทั้งหลายครับ ชีวิตก็คือสิ่งที่มีอุปสรรคถาโถมเข้ามา ถ้ามีอุปสรรคถาโถมเข้ามาแล้ว หลายท่านอาจเกิดการหมดกำลังใจ เกิดความท้อใจ วันนี้ผมมีวิธีสร้างกำลังใจ มาเรียนให้ท่านทั้งหลายได้ทราบดังนี้ครับ ท่านทั้งหลายครับ วิธีแรกที่จะสร้างกำลังใจนั้น อันดับแรกท่านต้องมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนเป็นไปตามกฎของธรรมชาติครับ คือกฎของธรรมชาติดังที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ก็คือ ชีวิตนี้มีอนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกขังคือความเป็นทุกข์และอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน คือทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นอยู่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาตราบใดที่สิ่งมีชีวิตอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาตินั่นก็คือการดำเนินก็ต้องเป็นไปตามกฎธรรมชาติถ้าเราเข้าใจกฎของธรรมชาติและเราก็จะปล่อยวาง คิดซะว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นก็เป็นกฎของธรรมชาติเราก็จะไม่ไปเครียดอะไรไม่เกิดทุกข์ก็คือมีลาภก็ต้องเสื่อมลาภมียศก็ต้องเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีทุกข์มีสุขเกิดขึ้นเป็นธรรมดาครับถ้ารู้อย่างนี้ก็คือเราไม่ยึดติด เกิดไปก็คือเกิดไปจะดับไปก็คือดับไป อันดับสองครับ ผมขอยกตัวอย่างชีวิต บุคคลที่ประสบความสำเร็จ ท่านน่าจะรู้จักศาสตราจารย์ดร.วิษณุเครืองามเป็นอย่างดีนะครับที่ท่านทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายของคณะปฏิวัติชุดนี้นะครับ คือท่านจะประสบความสำเร็จยังไงแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนครับผมว่าท่านในชีวิตของท่านประสบความสำเร็จอย่างหนึ่ง คือท่านมีโอกาสได้ทำงานสำคัญสำคัญหลายอย่าง อาจารย์วิษณุเครืองามท่านรับราชการเป็นอาจารย์ที่จุฬา ตอนท่านรับราชการนั้นท่านมีความรู้สึกว่า ในใจของเราในใจของท่านนี้มีความทุกข์อะไรบางอย่าง แต่ไม่มีใครรู้ครับ วันหนึ่งครับมีบริษัทเอกชนมาเสนอท่านว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ที่จุฬา ได้เงินเดือนเท่าไหร่ท่านก็ตอบว่าท่านได้ 20,000 อ่ะถ้าอาจารย์มาทำงานกับผมที่บริษัทเอกชนเราจะให้อาจารย์ 40,000 อาจารย์คิดหนักเลยครับ ผมต้องไปปรึกษาครอบครัวของผมก่อน คืออาจารย์เสียดายความเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่อยากออกไปไม่ได้นะอาจารย์อาจารย์ต้องให้คำตอบเดี๋ยวนี้อาจารย์ก็บอกว่าถ้าให้คำตอบเดี๋ยวนี้ผมบอกได้เลยว่าผมไม่เอา เพราะอาจารย์เสียดายถ้าผมมีโอกาสมีวาสนาผมจะมาสมัครอีกครั้ง ปรากฏว่าไม่ถึง2 อาทิตย์ครับ มีสายเข้ามาเชิญอาจารย์ไปเป็นเลขาครม.อาจารย์ก็ตอบรับเพราะว่าอาจารย์ไม่เสียอะไรได้เป็นเลขาครม.ด้วยแล้วก็เขายอมให้อาจารย์มาสอนที่จุฬาด้วยถ้าวันนั้นอาจารย์เกิดตกลงรับไปเป็นที่ปรึกษากฎหมายแก่บริษัทเอกชนแห่งนั้น ถามว่าอาจารย์จะได้ทำหน้าที่ถึงเพียงนี้ไหมเราจะได้รู้จักอาจารย์ถึงบัดนี้ไหมแสดงว่าหลายคนอาจคิดว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันคือวิกฤตแต่ถ้าคิดว่านี่คือวิกฤตที่จะเป็นโอกาสที่ดีในอนาคตเพียงเท่านี้จิตใจเราก็จะไม่ยึดติดอะไรเพราะว่า เราต้องรู้จักอดทนอดกลั้นในการดำเนินชีวิตครับต้องทำตามขั้นตอน พอเจอวิกฤตอย่าเพิ่งท้อแท้ ให้คิดว่าวิกฤตนั้นคือโอกาส หลายคนนะครับเจอวิกฤตแล้วก็ละทิ้งโอกาสไปพอวันหนึ่งโอกาสมันเข้ามา แต่เราได้ทิ้งโอกาสนั้นไปเสียแล้ว แล้วก็เกิดความเสียดายมีหลายคนครับผมไม่สามารถจะนำมายกตัวอย่างให้ท่านทั้งหลายได้ทราบในที่นี้นะฮะ แล้วก็เสียดายเหลือเกินครับถ้าวันหนึ่ง ถ้าเกิดโอกาสมาถึงแล้วเราปล่อยมันไป นะครับ อันดับ3ครับ คือคนรอบข้างก็สามารถเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่เราได้ ถ้าเรามีครอบครัวที่อบอุ่นมีคุณพ่อคุณแม่ มีลูก เหล่านี้ก็สามารถปรึกษาอะไรกันได้นะครับ ก็อย่างเช่นว่าถ้าสมมุติ เรามีเรื่องอัดอั้นตันใจเราก็สามารถไประบาย ก็น่าจะเป็นทำให้ความทุกข์ในจิตใจของเรานั้นลดลงไปได้ แต่ท่านทั้งหลายครับ สิ่งที่ผมได้เรียนให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง หัวใจหลักสำคัญอยู่ที่วิธีคิดของเราครับถ้าเราคิดเป็น ก็คือถ้าเราคิดในมุมที่ดีมุมกลับเราอย่าไปคิดว่าสิ่งนี้มันคือวิกฤตของเราแต่ถ้าเรามองว่านี่คือสิ่งที่ดีๆสิ่งที่มาเติมเต็มชีวิตของคนเรา เพราะว่า อุปสรรคนั้นก็คือดวงประทีปของนักสู้ครับ ก็วิธีคิดที่ดีนั่นก็คือกำลังใจที่ดีที่สุดของเรา หลายคนพบเจอกับเหตุการณ์ที่เป็นวิกฤตเหมือนกันแต่ทำไมล่ะครับคนหลายคนจึงมีความทุกข์ที่แตกต่างกันเพราะเขามีวิธีคิดที่ต่างกันด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ปรับวิธีคิดของเราเอง เราก็จะเป็นทุกข์นะครับการมองโลกในแง่ดีมีความจำเป็นครับแต่การมองโลกในแง่ดีนั้น ควรมองตามสภาพความเป็นจริงของโลกด้วยครับ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำคมที่ท่านคณบดีคณะบริหารธุรกิจนะครับท่านกล่าวไว้ตอน ปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่เมื่อหลายวันที่ผ่านมาท่านยกคำคมของมหาตมะคานธีไว้ว่า จงดำเนินชีวิตประหนึ่งว่าเราจะตายในวันพรุ่งนี้ และจงใช้ชีวิตเพื่อการเรียนรู้ประหนึ่งว่าเราจะมีชีวิตเป็นอมตะครับ